ข้าวผัดไก่บวกโบโรน่า สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราทำข้าวผัดกันนะคะ เมนูข้าวผัด ส่วนผสมตามนี้เลย ไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะ ข้าวสวย โบโรน่า โบโรน่าหั่นชิ้น ไก่หั่นชิ้น ไข่ไก่ ผักชีซอย น้ำมันหอย ซอส ซอสพริก น้ำตาลทราย แตงกวามะนาว ผักชีแต่งตกแต่งจาน น้ำมันพืช เรดโก้ เริ่มกันเลย จากนั้นเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ก็ใส่น้ำมัน เสร็จแล้วไข่ที่เราเตรียมไว้ก็ตีเล็กน้อย เพื่อให้มันแตะ แล้วก็ น้ำมันร้อนได้ที่ก็เทไข่ลงไปเลย เริ่มต้นครั้งแรกเลยนะคะ ต้องทำไข่ให้สุกก่อน ไม่ต้องสุกมาก ยีๆให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไป ใส่ข้าวลงไปนี่คือจริงๆแล้วจะต้องแบบคนข้าวอะไรเข้ากับไข่ก่อนนะ แล้วค่อยใส่อย่างอื่นนะคะ แต่เราถ่ายด้วยไม่สะดวกใช้มือเดียวก็ใส่โบโรน่าลงไป ใส่ไก่ลงไป แล้วก็ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย ซอสฟ้าเขียว ซอสพริก นี่เลย จากนั้นก็คนๆให้เข้ากัน ไฟอ่อนๆนะคะ น้ำตาลทรายตามลงไปเลย แล้วก็ใส่ผักชี ก็ผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุงพริกซอสทุกอย่างให้เข้ากัน นี่เลย ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้อร่อยจริงนะคะ ทานแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชม นี่ตกแต่งจานแล้วก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่